อ้าวนะครับกราบสีผมมาพบอีกแล้วนะครับผมเราไม่ใจบอกรอบสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดถึงเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับผมอ้าวนะครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังกันต่อจากเมื่อวานกันดีกว่าครับ เมื่อทักษะหอกเทพอเวจียกระดับจากขั้นสูงไปสู่ขั้นสมบูรณ์แบบพลังโจมตีของมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมากอาจกล่าวได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากพอที่จะปลดปล่อยพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้อย่างน้อยสองเท่าในเวลานี้เย่เทียนรู้สึกโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่เขาสามารถฝึกฝนหอกเทพอเวจีไปถึงขั้นสมบูรณ์แบบได้ด้วยความช่วยเหลือของน้ำในบ่อน้ำต้นกำเนิดแห่งนี้หากไม่แล้วเขาคงจะต้องใช้เวลาค่อยๆทำความเข้าใจมันด้วยตัวเองถึงแม้ว่าเขาจะสามารถพัฒนามันไปสู่ขั้นสมบูรณ์แบบได้เช่นกันแต่แน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาที่นานมากอย่างไม่ต้องสงสัยสิ่งที่เขาขาดแคลนในตอนนี้ก็คือเวลาน่าเสียดายที่บ่อน้ำต้นกำเนิดนี้ใกล้จะแห้งเหือดไปอย่างสมบูรณ์แล้วเหลือน้ำอยู่ในบ่อน้ำน้อยมากไม่เช่นนั้นเราอาจจะใช้มันฝึกฝนหาวิชาศักดิ์สิทธิ์ได้เวลากงล้อกับเวลาไปสู่ขั้นสมบูรณ์แบบได้เช่นกันทว่าเย่เทียนเพียงแค่ถอนหายใจด้วยความเสียดายเล็กน้อยเท่านั้นอันที่จริงเขาค่อนข้างรู้สึกพอใจกับผลลัพธ์ในเวลานี้มากแล้วท้ายที่สุดแล้วโอกาสครั้งนี้ก็ช่วยเขาลดเวลาในการฝึกฝนไปอย่างน้อยหลายปีถือเป็นโชคข้างใจเลยทีเดียวทันใดนั้นสายตาของเย่เทียนก็จับจ้องไปยังบ่อน้ำต้นกำเนิดจมดิ่งเข้าสู่ห้วงความคิดไปชั่วขณะในเวลานี้บ่อน้ำต้นกำเนิดไม่หลงเหลือน้ำในบ่ออีกต่อไปบางทีหลังจากเวลาผ่านไปจะมีน้ำสะสมอยู่ในบ่อน้ำนี้อีกครั้งแต่ในเวลานั้นแน่นอนว่ามันจะไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอีกต่อไปนอกจากนี้เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับมาที่นี่ได้อีกในอนาคตหรือไม่อีกทั้งแผนการการก้าวข้ามจักรวาลคู่ก็กำลังดำเนินการหากแผนการนี้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นเมื่อจักรวาลทั้งสองเข้าปะทะกันมันอาจจะนำไปสู่การวิวัฒนาการหรือการทำลายล้างไปโดยสิ้นเชิงด้วยเหตุนี้บ่อน้ำต้นกำเนิดนี้ไม่มีค่าใดๆสำหรับเขาเลยบางทีเราควรจะลองทำลายบ่อน้ำต้นกำเนิดนี้วัสดุของบ่อน้ำต้นกำเนิดนี้ค่อนข้างมีลักษณะพิเศษอาจจะมีค่าอยู่บ้างและชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดอาจจะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับสมบัติบางอย่างได้จากนั้นเย่เทียนก็ได้โจมตีบ่อน้ำต้นกำเนิดในทันทีหากเป็นบ่อน้ำต้นกำเนิดที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์เขาจะไม่มีทางทำลายมันได้อย่างไรก็ตามบ่อน้ำต้นกำเนิดนี้เต็มไปด้วยรอยแตกร้าวมากมายเห็นได้ชัดว่ามันก็จะถูกทำลายเต็มทีดังนั้นเย่เทียนจึงมีโอกาสที่จะทำลายมันได้ ตู้มเย่เทียนใช้ทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลเสริมพลังให้แก่ร่างกายของเขาโกเลมปีศาจโกลาหลถูกปลดปล่อยออกมาและกำปั้นทั้งสองข้างของเขาราวกับว่ามันได้กลายเป็นกำปั้นของเทพปีศาจโจมตีบ่อน้ำต้นกำเนิดตรงหน้าอย่างต่อเนื่องในเวลาเดียวกันเย่เทียนยังได้กระตุ้นรูปแบบที่สามของวิชายุทธเทียนกังเพื่อความแกร่งของตัวเองอย่างต่อเนื่องพรสวรรค์ด้านพละกำลังระดับพระเจ้าขีดจำกัดได้ถูกใช้งานออกมาเช่นกันอาจกล่าวได้ว่าในการโจมตีบ่อน้ำต้นกำเนิดอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ทักษะเหล่านี้เหมาะสมที่สุดแล้วในขณะที่ทักษะอื่นเช่นหอกเทพอเวจีหนึ่งดาบประสานฟ้านั้นได้ประโยชน์เนื่องจากหอกเทพอเวจีเป็นมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ได้มิติมันไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพที่บริสุทธิ์ทำให้ยากต่อการทำลายบ่อน้ำต้นกำเนิดได้สำหรับทักษะดาบหนึ่งดาบประสานฟ้านั้นเป็นการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำให้ประสิทธิภาพของมันด้อยกว่าทักษะโกเลมปีศาจโกลาหลดังนั้นเพื่อที่จะทำลายบ่อน้ำต้นกำเนิดการโจมตีด้วยพละกำลังบริสุทธิ์จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดมีโอกาสที่ทำให้บ่อน้ำต้นกำเนิดพังทลายลงได้ชิ้นส่วนขนาดเล็กร่วงหล่นลงมาจากบ่อน้ำต้นกำเนิดบ่อน้ำต้นกำเนิดทั้งหมดสั่นไหวอย่างต่อเนื่องพร้อมกับรอยแตกร้าวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเย่เทียนยังคงโจมตีบ่อน้ำต้นกำเนิดเสียงของการโจมตีของเขาย่อมดึงดูดสาสูรจำนวนมากเมื่อสาสูรต้นกำเนิดตอนนั้นสัมผัสได้ถึงออร่าที่น่าสะพรึงกลัวของเย่เทียนพวกมันก็รีบหนีไปด้วยความตื่นตระหนกโดยไม่กล้าจะเข้าใกล้พื้นที่ใต้ดินเลยด้วยซ้ำแม้ว่าสติปัญญาของพวกมันจะมีอยู่อย่างจำกัดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะโง่เขลาพวกมันเข้าใจดีว่าไม่สามารถต่อกรกับเย่เทียนได้การเข้าใกล้เย่เทียนก็ไม่ต่างอะไรกับการแสวงหาความตายดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถโจมตีบ่อน้ำต้นกำเนิดต่อไปโดยไม่ถูกรบกวนจากสาสูรใดๆซึ่งทำให้เขาไม่ต้องเสียเวลากับการจัดการปัญหาที่ไม่จำเป็นหนึ่งปีผ่านไปนี่มันยังคงไม่แตกอีกเลยเย่เทียนขมวดคิ้วในขณะที่เริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อยเดิมทีเขาคิดว่าเขาจะสามารถทำลายบ่อน้ำต้นกำเนิดได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะยากเย็นถึงเพียงนี้แน่นอนเย่เทียนก็รู้ได้ว่าบ่อน้ำต้นกำเนิดนี้ก็จะมาลายลงแล้วบางทีมันอาจจะมาลายลงในช่วงเวลาถัดไปหรืออาจจะหลังจากนั้นแต่เมื่อพยายามจะมาถึงจุดนี้แล้วเย่เทียนก็ไม่ต้องการที่จะยอมแพ้เพราะนั่นหมายความว่าความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ของเขาจะสูญเปล่าไปโดยสิ้นเชิงโชคดีที่พลังปราณของเขามีมากมายจนแทบจะไร้ขีดจำกัดท้ายที่สุดแล้วโลกที่เขาค้นขึ้นมาก็เป็นโลกที่มีศักยภาพระดับสวรรค์ไม่สิมันควรกล่าวว่ามันเหนือกว่าศักยภาพระดับสวรรค์แล้วแต่ในจักรวาลแห่งนี้การประเมินศักยภาพระดับสูงสุดก็คือระดับสวรรค์ไม่ว่าโลกดันเทียนของเขาจะทรงพลังเพียงใดมันก็จะถูกจัดว่าอยู่ในระดับสวรรค์เท่านั้นและในปัจจุบันเมื่อโลกดันเทียนของเขาได้กลายเป็นจักรวาลขนาดจิ๋ว แน่นอนว่ามันต้องเป็นจักรวาลขนาดจิ๋วในระดับสูงสุดพลังของจักรวาลนั้นไร้ขีดจำกัดพลังปราณของเขาจึงมีปริมาณมหาศาลด้วยเช่นกันเป็นผลให้เย่เทียนที่จะไม่อ่อนล้าเลยแม้แต่น้อยหากเป็นเทพปราณคนอื่นเขาคงจะหมดเรี่ยวแรงและต้องไปพักผ่อนนานแล้วอีกหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วในวันนี้เสียงแตกร้าวก็ได้ดังขึ้นเย่เทียนไม่ได้ให้ความสนใจกับเสียงนี้มากนักในตอนแรกเนื่องจากเขาได้ยินเสียงนี้มาหลายครั้งแล้วแต่คราวนี้มันแตกต่างออกไปมีเสียงแตกดังขึ้นอย่างต่อเนื่องบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เย่เทียนไม่ได้คาดเดาเลยด้วยซ้ำในที่สุดบ่อน้ำต้นกำเนิดก็แตกเสียทีเย่เทียนมองไปข้างหน้าด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นว่าบ่อน้ำต้นกำเนิดขนาดใหญ่ค่อยๆละลายลงจนกลายเป็นเศษชิ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนบ่อน้ำต้นกำเนิดเชื่อมต่อกับดินแดนต้นกำเนิดมันจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้แต่ตอนนี้บ่อน้ำต้นกำเนิดได้ละลายลงแล้วซึ่งหมายความว่ามันได้ถูกแยกออกจากดินแดนต้นกำเนิดอย่างสมบูรณ์ขณะที่เย่เทียนกำลังเก็บรวบรวมชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดเหล่านี้สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเย่เทียนเห็นเศษชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดจำนวนนับไม่ถ้วนบินเข้าสู่พระนิมิตเต๋าแห่งความโกลาหลของเขาซึ่งก็คือบ่อน้ำต้นกำเนิดโบราณบ่อน้ำต้นกำเนิดโบราณนี้ไม่ได้มีอยู่จริงมันเป็นเพียงพระนิมิตที่ปรากฏขึ้นจากขอบเขตต้นกำเนิดของเต๋าแห่งความโกลาหลของเย่เทียนอย่างไรก็ตามตอนนี้นิมิตของบ่อน้ำโบราณดังกล่าวกำลังดูดซับชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดมีเศษชิ้นส่วนจำนวนมากประสานเข้ากับบ่อน้ำโบราณทำให้มันดูสมจริงไม่ค่อยเรื่อนี่มันเกิดอะไรขึ้นเย่เทียนค่อนข้างตะลึงเขาไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเพราะเขาไม่เคยพบข้อมูลของสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนบางทีออโรราอาจจะรู้อะไรบางอย่างเย่เทียนไม่ได้ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอย่างน้อยจากสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายบางทีนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งความโชคดีบางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างในไม่ช้าเศษชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ประสานรวมเข้ากับบ่อน้ำโบราณของเย่เทียนอย่างสมบูรณ์ทำให้พระนิมิตบ่อน้ำโบราณนี้ดูคล้ายกับบ่อน้ำต้นกำเนิดที่แท้จริงยิ่งไปกว่านั้นต้นกำเนิดกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลภายในบ่อน้ำก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยราวกับว่ามันบริสุทธิ์มากขึ้นและยังมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดกล่าวโดยสรุปแล้วในเวลานี้ดูเหมือนว่าบ่อน้ำโบราณของเขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมเย่เทียนทดลองกระตุ้นพลังเต๋าแห่งความโกลาหลและได้พบว่าพลังงานของมันสูงกว่าก่อนหน้านี้มากการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงของบ่อน้ำโบราณมันมีพลังป้องกัน ถูกต้องภาพนิมิตบ่อน้ำโบราณในตอนนี้มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งซึ่งแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังป้องกันของเย่เทียนเสียอีกสุดยอดด้วยนิมิตบ่อน้ำโบราณนี้มันได้ยกระดับวิธีการป้องกันของเราขึ้นไปอีกขั้นบางทีนิมิตบ่อน้ำโบราณนี้อาจจะสามารถต้านทานเกมตีของผู้ตนขอบเขตเทพสวรรค์ได้เลยด้วยซ้ำแน่นอนว่าการที่มีนิมิตบ่อน้ำโบราณที่สามารถต้านทานการโจมตีของเทพสวรรค์ได้นั้นเป็นเพียงการคาดเดาของเย่เทียนเขายังไม่สามารถทดสอบมันได้ในขณะนี้เว้นแต่จะพบกษัตริย์ศูนย์ระดับมหาจักรพรรดิต้นกำเนิดอย่างไรก็ตามเขาไม่คิดที่จะลงที่ตายในดินแดนต้นกำเนิดแห่งนี้ความแข็งแกร่งของเขาลดลงอย่างมากและต่อให้เขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเขาก็แทบไม่สามารถเอาชีวิตรอดภายใต้เกมตีของตนระดับเทพสวรรค์ได้หากต้องเผชิญหน้ากับมหาจักรพรรดิต้นกำเนิดจริงๆมันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาย้อนกลับไปในตอนนั้นเหตุผลที่มหาจักรพรรดิต้นกำเนิดทั้งสี่ไม่ได้ไล่ล่าเขานั้นเป็นเพราะผลเทียนจีและต้นเทียนจีไม่เช่นนั้นเขาอาจจะไม่มีโอกาสแม้แต่จะหลบหนีเมื่อเห็นเกมตีของอสูรระดับมหาจักรพรรดิต้นกำเนิดเย่เทียนก็ไม่คิดจะสร้างปัญหาให้แก่ตัวเองอีกถึงเวลาที่ต้องไปแล้วร่างของเย่เทียนสั่นไหวและเขาก็หายไปจากพื้นที่ใต้ดินในพริบตาเมื่อปราศจากบ่อน้ำต้นกำเนิดภูเขาแห่งนี้ก็ได้สูญเสียคุณค่าไปโดยสิ้นเชิงที่ไหนสักแห่งในดินแดนต้นกำเนิดออโรราในเวลานี้สีหน้าดูยุ่งเหยิงบนร่างของเธอมีรูขนาดใหญ่แม้ว่าเลือดจะหยุดไหลแล้วแต่สภาพบาดแผลก็ดูน่าเป็นห่วงในเวลานี้ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษและลมหายใจของเธอก็อ่อนแรงลงอย่างมากให้ตายเถอะสาสูรต้นกำเนิดในดินแดนต้นกำเนิดพวกนี้ทรงพลังเกินไปแล้วเธอพบกับสาสูรต้นกำเนิดที่อ่อนแอบางตนในดินแดนต้นกำเนิดซึ่งพวกมันโจมตีโดยวิธีการทางกายภาพอย่างตรงไปตรงมาไร้ซึ่งทักษะพิเศษส่งผลให้เธอค่อนข้างประมาทต่อศูนย์ต้นกำเนิดในดินแดนต้นกำเนิดพวกนี้ท้ายที่สุดแล้วในสายตาของเธอสาสูรต้นกำเนิดที่เอาแต่พุ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างบ้าบิ่นไม่ได้มีความน่ากลัวใดๆแม้ว่ามันจะเป็นเทพสวรรค์แต่หากปราศจากพลังสิทธิ์อันไร้สิ้นสุดเทคนิคลับต่างๆหรือทักษะศักดิ์สิทธิ์พวกมันก็เป็นเพียงแค่เสือกระดาษที่ไม่มีทางจะต่อกรกับเธอได้อย่างไรก็ตามทุกอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่เธอคิดอสูรที่น่าสะพรึงกลัวดินแดนต้นกำเนิดสามารถเทียบกับเทพสวรรค์หรือแม้แต่ผู้สูงสุดโดยอาศัยเพียงแค่ความแข็งทางร่างกายและพรสวรรค์ด้านพละกำลังโดยธรรมชาติของพวกมันเท่านั้นในไม่นานมานี้เธอก็ได้พบกระสุนระดับจักรพรรดิต้นกำเนิดแม้ว่ามันจะไม่ทรงพลังเท่ากับมหาจักรพรรดิต้นกำเนิดแต่มันก็ยังทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวหากเธอไม่สามารถกระตุ้นสมบัติลับที่ใช้หลบหนีได้ทันเวลาแล้วก็เธอคงจะตายไปแล้วแต่ว่าสาสูรระดับจักรพรรดิต้นกำเนิดดังกล่าวดูเหมือนว่ามันจะไม่คิดจะยอมแพ้ มันยังคงพยายามไล่ล่าเธออย่างต่อเนื่องกฎเกณฑ์ในดินแดนต้นกำเนิดส่งผลต่อข้ามากเกินไปหากข้าสามารถใช้พลังทั้งหมดได้ข้าคงมีพลังมากพอที่จะรับมือกับอสูรระดับจักรพรรดิต้นกำเนิดตอนนี้ได้แม้แต่อำนาจของสมบัติลับก็ยังถูกลดทอนลงอย่างมากเช่นกันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วข้าต้องหนีไปให้ไกลที่สุดไม่เช่นนั้นข้าคงไม่รอดแน่เดิมทีเธอคิดจะขอความช่วยเหลือแต่เมื่อตระหนักได้ว่าทุกคนต่างก็จะกระจายออกไปสำรวจทุกสถานที่แม้ว่าเธอจะขอความช่วยเหลือไปคนอื่นก็ไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ทันเวลาอยู่ดีและยิ่งไปกว่านั้นต่อให้พวกเขาเร่งรีบมาที่นี่แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเมื่อไม่มีหุ่นเชิดระดับเทพสวรรค์ศักยภาพความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาก็ไม่นับว่าเป็นใดเลยแม้ว่าเขาจะรวมพลังกันก็ตามนอกจากนี้ภายใต้การปราบปรามของกฎเกณฑ์ในดินแดนต้นกำเนิดแม้ว่าผู้ยุคทั้งหมดจะร่วมมือกันก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะจักรพรรดิต้นกำเนิดได้ไม่รู้ว่าลอร์ดมือวิถีจะสามารถต่อกรกับจักรพรรดิต้นกำเนิดตอนนี้ได้หรือไม่ออโรราคิดกับตัวเองในสายตาของเธอแม้ว่าลอร์ดมือวิถีจะถูกปราบปรามภายใต้กฎเกณฑ์ของดินแดนต้นกำเนิดเช่นกันและแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะสาสูรจักรพรรดิต้นกำเนิดตอนนี้ได้แต่เขาก็ยังสามารถหลบหนีไปได้อย่างแน่นอนเพราะท้ายที่สุดแล้วลอร์ดมือวิถีก็เคยต้านทานการโจมตีของเทพสวรรค์ได้โดยที่ไม่เป็นอะไรเลยสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกเสียดายก็คือเธอไม่มีวิธีการติดต่อกับเย่เทียนอย่างไรก็ตามพวกเขาก็เคยเป็นศัตรูกันดังนั้นการไม่มีวิธีการติดต่อสื่อสารก็ย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกตุ้มออร่าที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นจากระยะไกลทันทีที่ออโรราสัมผัสได้ถึงออร่านี้สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมากไม่ต้องเดาเธอก็รู้ว่ามันก็คือซาซูนระดับจักรพรรดิต้นกำเนิดที่กำลังไล่ล่าเธออยู่เจตนาฆ่าฟันอันไร้สิ้นสุดปรากฏขึ้นพร้อมกับร่างของกระทิงเจ็ดสีที่พุ่งผ่านห้องมิติเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งในสายตาของมันดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรขวางทางมันได้ความเร็วของมันรวดเร็วเป็นอย่างยิ่งรวดเร็วยิ่งกว่าการ teleport ของเทพจาบาลด้วยซ้ำนี่เป็นวิธีการทะลวงผ่านพันธนาการแห่งห้องมิติด้วยเวลาด้วยร่างกายรวนๆไม่เช่นนั้นกระทิงสายรุ้งซึ่งไม่มีทักษะพิเศษใดๆคงไม่สามารถได้ตามความเร็วของออร่าได้ทันท้ายที่สุดแล้วออโรราก็เป็นผู้ครอบครองมหาเวทศักดิ์สิทธิ์ธาตุแสงส่งผลให้ความเร็วของเธอรวดเร็วไปอย่างมากแต่ตอนนี้เธอกลับได้กว่ากระทิงสายรุ้งในด้านความเร็วด้วยเหตุนี้ออร่าจึงไม่สามารถสกัดกันได้ล่าจากกระทิงสายรุ้งตอนนี้ได้ทำได้เพียงใช้วิธีที่สิ้นหวังพยายามหลบหนีครั้งใดครั้งเล่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากอาการบาดเจ็บและไม่มีเวลามากพอในการฟื้นฟูรักษาส่งผลให้ความเร็วของออโรราค่อยๆช้าลงโเรื่อยๆหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเธอคงจะไม่สามารถหลบหนีไปได้ข้าควรจะยอมแพ้ดีไหมอย่างไรก็ตามสายตาเธอแปรเปลี่ยนเป็นแน่วแน่อย่างรวดเร็วสิ่งนั้นล้ำค่าเกินไปข้าจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดออร่ายังคงรู้สึกว่าเธอยังมีโอกาสที่จะหลบหนีตราบใดที่กระดุมสายรุ้งประมาทเพียงชั่วครู่เธอก็สามารถหลบหนีและซ่อนตัวอีกครั้งเมื่อถึงตอนนั้นหากปราศจากวิธีการพิเศษกระทงสายรุ้งก็ไม่มีทางที่จะหาตัวเธอพบอย่างแน่นอนตุ้มตุ้มตุ้มพื้นแผ่นดินแตกออกเป็นเสียงกระทิงสายรุ้งใช้พลังอันน่าเกรงขามของมันทำลายทุกสิ่งทั่วบริเวณมันมุ่งมั่นที่จะฆ่าออร่าให้ได้เวลาผ่านไปชั่วครู่ออร่าพันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยท่านมือวิถีได้โปรดช่วยข้าด้วยข้ายินดีที่จะเสนอสมบัติสูงสุดเป็นค่าตอบแทนออร่าส่งข้อความผ่านกระแสจิตห่างออกไปเย่เทียนได้วิ่งกระยานออกไปเพราะสัมผัสได้ถึงออร่าของสาสูรจักรพรรดิต้นกำเนิดเขาต้องการที่จะทดสอบพลังของนิมิตบ่อน้ำโบราณแต่แล้วเขาก็ได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากออร่าหรือว่าสาสูรจักรพรรดิต้นกำเนิดกำลังไล่ล่าออร่าช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเขาไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับออร่าที่เขาร่วมมือกับออร่าก่อนหน้านี้ก็เพราะว่าพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวกันร่วมมือกันเพื่อต่อต้านสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างนี่เป็นเหตุผลที่เทียนยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือพวกเขาก่อนหน้านี้แต่ในตอนนี้ทุกคนอยู่ในดินแดนต้นกำเนิดจึงไม่ได้เป็นฝ่ายเดียวกันอีกต่อไปเขาสามารถที่จะช่วยเหลือหรือไม่ก็ได้อย่างไรก็ตามออร่ายินดีจะเสนอสมบัติสูงสุดเป็นค่าตอบแทนเย่เทียนจึงไม่คิดที่จะปฏิเสธข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้นอกจากนี้เขายังขาดแคลนสมบัติสูงสุดอยู่ไปดูก่อนก็แล้วกันเย่เทียน teleport อย่างต่อเนื่องมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ออร่าอยู่เป็นสาสูรระดับจักรพรรดิกำเนิดจริงๆเมื่อเห็นกระทงสายรุ้งและสภาพวินาศสังเวชของออร่าเย่เทียนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจออร่าเล็กน้อยเขารู้ภูมิหลังของออร่าเธอย่อมครอบครองสมบัติชีวิตมากมายกระดิ่งสายรุ้งเองก็ไม่ได้มีวิธีไล่ล่ามากมายนักแต่มันยังได้ตามออร่ายังไม่ลดละซึ่งแสดงเห็นว่าออร่านั้นโชคร้ายเพียงใดรอดมือวิถีช่วยข้าด้วยเมื่อออร่าเห็นเย่เทียนเธอก็หายใจออกมาด้วยความโล่งอกพร้อมกับรีบบึ่งไปยังทิศทางของเย่เทียนอย่างรวดเร็วได้ข้าจะช่วยเจ้าแต่ข้าต้องการสมบัติสูงสุดชั้นยอดข้าจะมอบมันให้แก่ท่านแน่นอนออร่าตอบตกลงยังไม่ลังเลเย่เทียนรู้ว่าในฐานะหนึ่งในบุตรแห่งยุคที่แข็งแกร่งเช่นออร่าและด้วยมีความอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวคนดวงรังเธอไม่มีทางจะเป็นสัญญาอย่างแน่นอนดังนั้นเย่เทียนจึงก้าวไปข้างหน้าเพื่อขัดขวางกระทงสายรุ้งในทันทีตุ้มเย่เทียนปะทะเข้ากับกระทงสายรุ้งและเป็นไปตามคาดเขาถูกซัดกระเด็นออกไป แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดเมื่อเห็นว่าเย่เทียนถูกโจมตีของกระทงสายรุ้งโดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆออร่าก็มีความสุขเป็นอย่างมากมันทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อควรคู่กับเป็นจักรพรรดิต้นกำเนิดขั้นสูงสุดเย่เทียนอุทานด้วยความประหลาดใจเดิมทีเขาต้องการจะรอให้กระทงสายรุ้งโจมตีต่อไปแต่ไม่คิดว่ากระทงสายรุ้งจะไม่สนใจตัวเขากลับพุ่งเข้าหาออโรราดวงตาของมันเต็มไปด้วยความโกรธและเจตนาฆ่าฟันทันใดนั้นเย่เทียนก็พุ่งออกไปขวางกระทงสายรุ้งอีกครั้งแต่ทว่ากระทงสายรุ้งตอนนี้ดูเหมือนจะจับจ้องไปที่ออร่าเท่านั้นโดยไม่สนใจเย่เทียนเลยแม้แต่น้อยไม่ว่าเย่เทียนจะโจมตีอย่างไรมันก็แค่ทำให้เย่เทียนกระเด็นออกไปเท่านั้นออโรราเธอรีบหลบหนีไปก่อนขอบคุณออโรราที่บินออกไปถึงไม่ลังเลเมื่อเห็นว่าออร่าจากไปแล้วเย่เทียนก็กระตุ้นนิมิตบ่อน้ำโบราณของเขาและทันใดนั้นกฎเกณฑ์แห่งความโกลาหลก็เพิ่มออกมาเย่เทียนใช้นิมิตภาพบ่อน้ำโบราณเพื่อต้านทานการโจมตีของกระทงสายรุ้งครั้งนี้เย่เทียนไม่ได้ถูกส่งกระเด็นออกไปอีกกลับกันเป็นกระทงสายรุ้งที่ต้องล่าถอยกลับไปโดยที่ภาพนิมิตบ่อน้ำโบราณยังคงไม่แตกสลายช่างเป็นการป้องกันที่แข็งแกร่งจริงๆดูเหมือนว่ามันยังมีความสามารถในการสะท้อนการโจมตีอีกด้วยฮ่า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 ชิ้นส่วนของบ่อน้ำต้นกำเนิดได้ประสานเข้ากับนิมิตภาพของบ่อน้ำโบราณส่งผลให้บ่อน้ำโบราณเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเราควรจะตั้งชื่อใหม่ให้กับมันว่าอะไรดีในไม่ช้าชื่อหนึ่งก็พลันปรากฏขึ้นในหัวเขาบ่อน้ำต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลอ้าวละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างนิดหน่อยนะครับเย่เทียนได้พลังใหม่โดยรอนะครับผมเอาไว้ชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยในที่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับของครับ